เมลอนค่ะ แตงโมหวานนะคะ สลัดค่ะ ราชินีผักเคลค่ะ
เมืองชัยนาทรายล้อมไปด้วยทุ่งนาและสายน้ำ ตำบลคุ้งสำเภา หมู่บ้านเล็กๆ ที่มีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่าน เป็นที่ตั้งของวิสาหกิจชุมชนริเช่ฟาร์ม บนเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อย ไร่ ประกอบไปด้วยบึงน้ำขนาดใหญ่ และมีแปลงเกษตรปลอดสารพิษ มีกิจกรรมมากมายที่ให้ความรู้และความสนุกแก่นักท่องเที่ยวที่มาเยือน วันนี้เราจะพาไปเยี่ยมชมริเช่ฟาร์มด้วยกันนะครับ
ชื่อวันนาครับชื่อวันนาอยู่ปางค่ะ ดูแลฟาร์มค่ะ ดูแลทั่วไปค่ะ จัดการวางแผน การปลูกผัก วัสดุปลูกอันนี้มีใบมะขามฉาบใบผักตบชวา ปุ๋ยหมัก แล้วก็จะเป็นใช้น้ำหมักค่ะ ขี้วัว ขี้แพะ ขี้หมู ก็เอามาจากในละแวกของชุมชน เรารับซื้อของชุมชนมาเพื่อเป็นการช่วยเหลือ
วันนี้เราจะพาไปนั่งรถอีแต๊กชมฟาร์มด้วยกัน หรือถ้าใครอยากจะนั่งรถ เอ ที วี สนุกๆ นั่งรถพลังงานไฟฟ้า หรืออยากจะปั่นจักรยาน เราก็มีเตรียมไว้ให้นะครับ ภายในฟาร์มยังมีกิจกรรมปลูกผักและแกะสลักเมลอน พี่นาจะพาเราไปเรียนรู้การปลูกพืชแบบปลอดสารพิษ และเชื่อไหมครับ ฟาร์มของเราใช้ระบบสมาร์ทฟาร์มที่ใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมระบบต่างๆ ในการดูแลพืช และถ้าหิวกันแล้วเราไปเก็บผักในสวนไปทำอาหารกันครับ
ชื่อโบค่ะ เป็นแม่ครัวค่ะ ผักของเราปลอดสารพิษ ใส่ใจ ลูกค้าสั่งเราก็ไปตัดให้แล้วก็ทำเดี๋ยวนั้นเลยค่ะ
หลังจากอิ่มกันแล้ว เราก็มาเติมความสดชื่นกับเครื่องดื่มแตงโมและเมลอนสดๆจากในฟาร์มของเรา หรือจะดื่มกาแฟสดสักแก้วก่อนไปลุยกันต่อ กิจกรรมยามบ่ายมาคลายร้อนกันด้วยกิจกรรมทางน้ำ ขับเจ็ตสกี พายเรือคายัก หรือจะนั่งเรือหงส์กับหวานใจ นั่งเล่นบนหาดทรายริมบึงน้ำใสขนาดใหญ่ ที่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่หล่อเลี้ยงฟาร์มของเรา ด้วยปั๊มน้ำพลังแสงอาทิตย์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เหนื่อยกันมาทั้งวันแล้ว เราขอแนะนำที่พักให้ท่านได้เอนกายท่ามกลางธรรมชาติที่บ้านสวนภูวิลล่า หรือจะพักแบบส่วนตัวที่ริเช่วิลล่า ที่มีสระว่ายน้ำและบาร์ส่วนตัว หรือถ้าต้องการใกล้ชิดธรรมชาติแบบสุดๆ ก็สามารถกางเต็นท์รอบๆบึงน้ำท่ามกลางธรรมชาติ พร้อมล่องแพดินเนอร์กลางน้ำที่สุดแสนจะโรแมนติก ที่ริเช่ฟาร์ม เราปลูกผัก หมักดิน ปลูกดิน กินอร่อย เราพึ่งพาและอยู่ร่วมกับธรรมชาติเราพร้อมเป็นพลังบวกให้ท่าน และกลับออกไปด้วยรอยยิ้ม และมีสุขภาพที่ดี เกษตรกรยิ้มได้ เพราะท่านมาเยี่ยมเยียน เราจะรอทุกท่านอยู่ที่ริเช่ฟาร์มนะครับ